สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งหลังหวยออกนะครับ งวดวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการที่เรียกว่าพลิกล็อกนะฮะผิดความคาดหมายนะครับ ผิดการคาดหมายของผมอย่างแรงเลยนะครับ ก็เป็นบทเรียนที่จะเป็นสถิติเก็บไว้ต่อไปในภายภาคหน้านะครับว่า หวยงวดวันที่ สิบหก กันยายนเนี่ยนะครับ ถึงแม้ลัคนานะครับ จะอยู่ที่ราศีมังกรนะครับ เสาเนี่ยนะครับเป็นเกษตรนะครับ นะเสาเป็นเกษตร ลัคนากุมเสาด้วยนะครับนะก็เรามีเจ็ดเพราะว่าในนวางเนี่ยเจ็ดเนี่ยนะครับ มันก็อยู่บ้านพระอาทิตย์นะอาทิตย์ให้แสงนะครับ นะอันนี้ก็ ผิดคาดหมายหมายความว่าปกติเนี่ยจันทร์จะต้องเป็นตัวชี้เป้าสองตัวล่าง แล้วอาทิตย์เนี่ยจะเป็นตัวชี้เป้า นะสามตัวบน แต่พอคราวนี้คราวนี้นี่นะครับ คราวนี้ตัว จันทร์เนี่ยมันเป็นลักทวารสังสะด้วย นั้นแล้วอันนี้จะเป็นการเก็บสถิติเอาไว้นะครับ ว่าเราจะ record แล้วก็จำเอาไว้เลยว่า หากว่าจันทร์เนี่ยเป็นลักทวารสังสะซะเองนะครับ แล้วจันทร์มีกำลังดีนะครับ มันก็จะไม่ใช่แล้วว่าจันทร์จะชี้ตัวล่าง จันทร์คราวนี้มันเป็นลักทวารสังสะมันจะชี้ตัวบนนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นเห็นกันนะครับว่านะจันทร์ในนวางจักรเนี่ยนะครับ ในราศีจักรก่อนในราศีจักรเนี่ยจันทร์กุมอังคารนะครับ จันทร์กุมอังคาร จันทร์เป็นมหาอุด อังคารเป็นราชาโชค สามมันก็เต็งจ๋าอยู่แล้ว แต่เพราะความที่ว่าสถิติที่ผ่านมานะครับ นะ สองสามปีที่ผ่านมาเลยเนี่ยนะครับ นะจันทร์มันจะชี้เป้าสองตัวเราก็เลยนึกว่าเออ จันทร์คราวนี้ในราศีจักร เป็นมหาอุด จันทร์ในนวางจักรนะก็เป็นมหาจักรนะครับ นะแล้วจันทร์เนี่ยมันอยู่บ้านเบอร์สามด้วยนะครับ จันทร์มันจะต้องเป็นตัวชี้นำและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับว่าไอ้งวดวันที่สิบหกเนี่ยนะ มันก็บอกว่าจันทร์เนี่ยนะมันเป็นตัวชี้เป้านะครับ อ่า เก้าขั้นตอนด้วยนะครับ ตัวเก้าขั้นตอนมันก็บอกว่าตัวเนี้ยนะ อ่ามันควรจะมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเลขสองนะมีเลขสองเนี่ยก็เลยเราเชื่อว่าสองมันน่าจะมา ก็เลยกลายเป็นว่า เราก็บอกเป็นแฟนไปว่า มันคงจะเหมือนงวดวันที่หนึ่งกันยาที่ว่าสองอยู่บ้านแปดนะครับนะเอาแปดเป็นตัวตั้งก็ได้เงินกันไป แต่คราวนี้เนี่ย สองเนี่ยมันสวยเราก็เลยนึกว่าเอาสองเป็นตัวตั้งนะแต่ลืมนึกไปว่า จันทร์เนี่ยนะครับพอมันเป็นลัคทวารสังสะซะเองเนี่ยมันจะไม่ชี้เป้ามันจะไปเกาะนวางอะไรมันจะชี้เป้าตัวนั้นมากกว่านะครับก็เลยกลายเป็นว่างวดนี้อกหักผิดหวังนะครับก็ขออภัยนะครับขออภัยนะครับ คือจันทร์เนี่ยนะครับนะก็จะเก็บเป็นสถิติเอาไว้ว่าถ้าหากว่า ลัคทวารสังสะเป็นจันทร์นะครับ จันทร์จะเป็นตัวชี้เป้าสามตัวบนนะครับ อาทิตย์จะเป็นตัวช่วยเฉยๆว่ามันควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นนะครับที่ว่าข้างบนมีเจ็ดมีศูนย์มีสามเนี่ยเพราะว่าเสาเนี่ย ลัคนากุมเสาเวลาหวยออกแล้วเสาในนวางเนี่ยอยู่บ้านพระอาทิตย์อาทิตย์ให้แสงจึงมาเจ็ดตัวหนึ่งนะครับ แล้ว สามเนี่ย นะครับมันอยู่ที่แกนราศีบ้านของลัคทวารสังสะสลับเรือนกันเป็นเกษตรเป็นอนุเกษตรสลับเรือนก็เลยกลายเป็นว่าสองอยู่บ้านสาม สามอยู่บ้านสองในนวาง เลยทำให้ สามเนี่ยนะครับคือจันทร์เกาะนวางสาม สามไปอยู่บ้านสองแล้วตั้งฉากกันพอตั้งฉากกันเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าตัวเนี้ยมันก็มาได้ตัวหนึ่งก็คือเจ็ดตัวหนึ่งเพราะอาทิตย์ให้แสงสามตัวหนึ่งเพราะจันทร์ไปเกาะมันนะครับแล้วจันทร์เนี่ยแทนที่จะชี้เป้าเป็นสองตัวล่าง คราวนี้จันทร์มันเป็นลัคทวาซะเอง จันทร์มันก็เลย ชี้เป็นตัวบนไปนะครับก็เท่ากับมีเจ็ดตัวหนึ่งละมีสามตัวหนึ่งละแล้วสามแล้วศูนย์มาจากไหน อย่างที่บอกนะครับว่าพลูโตเนี่ยมันจะมี หน้าที่อยู่สามอย่างพลูโตเนี่ยนะครับมันเป็นวรโคตรนวางมันก็หนึ่งองศาเองอยู่ที่ราศีมังกรกุมลัคนา เมื่อพลูโตเนี่ยมันเท่ากับศูนย์นะครับมันก็จะมาศูนย์ตัวหนึ่งหรือว่ามันจะมาทั้งบนทั้งล่างหรือว่ามันจะ เบิ้ลและหามนี่แหละครับก็คือพลูโตคือความหมายของพลูโตดังนั้นแล้วถ้าพูดว่า สองอยู่บ้านเบอร์สามนะครับ แล้วสามเนี่ยตีโกนถึงศูนย์หรือสองแฝงแสงถึงศูนย์อย่างเงี้ยได้ก็กลายเป็นว่าเจ็ดสามศูนย์ก็เลยมา อันนี้เนี่ยนะครับหวยออกแล้วจึงสามารถวิเคราะห์ได้ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวเลขที่เราวิเคราะห์วิจารณ์กันเนี่ยนะครับมันมาจากการคำนวณแล้วก็มาจากคนที่หมุนและเป็นคนตัดด้วยมันมีสามปัจจัยที่จะเข้ามาทำให้ โอกาสผิดพลาดหรือผิดเพี้ยนไปเนี่ยมันมีสูงนะครับก็ การเล่นการพนันเป็นการเสี่ยงนะครับก็ต้องยอมเสี่ยงกันนะครับมีถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับ และในตียางจักรนี่นะครับ จันทร์มันเป็นลัคทวรสังสาซะเองเนี่ยมันก็ไปกอดเสา ก็เท่ากับว่าจันทร์เป็นตัวชี้เป้าแทนที่จะเป็นตัวล่างกลายเป็นตัวบนก็กลายเป็นว่าในนวางจักรเจ็ดอยู่บ้านพระอาทิตย์ในตียางจักรจันทร์เกาะเสาเสาเลยมาหนึ่งตัวนะครับ สามเนี่ยนะครับในตียางจักรเนี่ยกระเด้งกลับมาอยู่ที่ราศีมังกรเป็นมหาอุดร่วมพลูโตก็เป็นเจ็ดสามศูนย์ตรงตามนั้นพอดี ส่วนที่บอกว่า แล้วเจ็ดห้าที่มาข้างล่าง มันมาได้อย่างไรเจ็ดห้าที่มาข้างล่างก็คือ อาทิตย์ในนวางจักรนะครับอาทิตย์ในนวางจักรอยู่บ้านเบอร์ห้านะครับ แล้วห้าเนี่ยนะครับมันอยู่บ้านเบอร์สองเป็นมหาอุดในตียางจักร ถ้าในนวางจักรเนี่ยห้ามันเล็งสองตั้งฉากกับสามนะครับก็เลยกลายเป็นว่า เมื่ออาทิตย์เป็นตัวชี้เป้าข้างบนนะในตียางจักรนี่มันอยู่บ้านเบอร์ห้าในนวางจักรก็อยู่บ้านเบอร์ห้ามันก็เลยกลายเป็นว่ามีเจ็ดห้าอยู่ข้างล่างด้วย นะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับพลูโตเป็นโคตรนวางอยู่บ้านเบอร์เจ็ดลัคนาราศีมังกรพลูโตก็เลยทำหน้าที่สองอย่างก็คือศูนย์ก็มาด้วยแล้วมันทำให้มันมาทั้งบนทั้งล่างด้วยก็คือเจ็ดมาทั้งข้างบนและเจ็ดมาทั้งข้างล่างตามหน้าที่ของพลูโตอันนี้ก็ต้องเก็บ record เอาไว้นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าหวยรัฐบาลมันมีตัวแปรเยอะนะครับงวดนี้ต้องขออภัยแฟนๆนะครับ ว่ามันเกิดความผิดพลาดจันทร์มันไม่ทำหน้าที่ชี้ข้างล่างมันไปชี้ข้างบนและอาทิตย์มันไม่ชี้ข้างบนมันมาชี้ข้างล่างตีลังกากลับกันซะอย่างนั้นนะครับซึ่งเราก็ เห็นว่าหวยออกแล้วก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ให้กับท่านผู้ชมฟังว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันทำหน้าที่สลับกันนะครับก็เพราะว่าจันทร์เนี่ยควรจะชี้เป้าสองตัวล่างตามหน้าที่ของมันแต่คราวนี้จันทร์มันเป็นลักทวารสังสะ มันเลยทำหน้าที่ชี้เป้าสามตัวบนแทนพระอาทิตย์ ที่อันนี้ก็ต้องเก็บเป็น record เอาไว้นะครับโอเคครับนะก็จบการวิจารณ์ของ หวยงวดวันที่สิบหกนะครับก็จะเก็บไว้เป็นสถิตินะครับเป็นในคราวต่อไปคราวนี้ งวดต่อไปนี่นะครับ มันเป็นหวยนะงวด วันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสิ้นสุดการออกรางวัลก็ไม่เกินสี่โมงเย็น คราวนี้ยังอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ หวยคราวนี้ออกวันเสาร์คราวที่แล้วออกวันศุกร์คราวนี้ออกวันเสาร์แต่ก็ยังขึ้นหกค่ำเดือนสิบเอ็ดปีขานนะครับ ก็จะอ่านเก้าขั้นตอนนะครับอ่านเก้าขั้นตอนให้ฟัง ข้อหนึ่งหวยออกวันเสาร์ย่อมมีเลขเจ็ดนะครับ ข้อสองหวยออกวันเสาร์ นะประมาณต้นเดือนนะ มันก็จะมีเลขสามตัวให้เลือกก็คือมีห้ามีเจ็ดมีแปดให้เลือก ข้อสามเลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองวันเสาร์ มีเบอร์ห้าเบอร์แปดเบอร์หนึ่ง ให้เลือกนะครับ แล้วก็ข้อสี่หวยออกวันเสาร์หลักร้อยมีหกมีหนึ่ง หลักสิบมีหนึ่งมีสองมีห้า หลักหน่วยมีสองนะครับคราวนี้ ข้อสี่มันให้หลักหน่วยมีสอง งวดวันที่สิบหกกันยาเนี่ยหลักหน่วยมันให้เบอร์สามนะหลักหน่วยเบอร์สามก็เท่ากับว่ามันไปออกข้างบนไปแล้วนะก็ตรงตามที่ข้อสี่ที่ที่ ตารางเลขล็อกให้มาคราวนี้ตารางเลขล็อก นะวันเสาร์ก็บอกว่าหลักหน่วยมีสองนะครับก็จะตรงอีกหรือไม่ก็ต้องคอยติดตามดูนะครับส่วนข้อห้าหวยออกเดือนตุลามันเปลี่ยนตัวละ งวดที่แล้วหวยออกกันยามันให้สี่กับห้าใช่ไหมในข้อห้า นั้นข้อห้าคราวนี้หวยออกเดือนตุลามันให้เบอร์เจ็ดกับเบอร์สองนะแสดงว่า อ่าสองมันอาจจะมีบทบาทอีกก็ได้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะฮะตามๆกันไปนะ ตารางเลขล็อกนะครับตารางเลขล็อกถ้าบอกว่าหวยออกเบอร์หวยออกวันเสาร์ควรจะมีเลขอะไรที่น่าสนใจ หวยออกวันเสาร์ก็มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด อ่านะครับนะก็ ลองดูนะครับลองดูก็จดจดไปนะครับจดจดไปนะ เออลองดูซิว่าคราวนี้ นะมันจะออกเลขอะไรนะครับ ส่วนข้อเจ็ดสัตตเลข เมื่อหวยออกวันเสาร์นะครับ มันก็จะมีจันเนี่ยเป็นธนัง ห้าเป็นโภคาอ่าเห็นไหมว่า ข้อสี่หวยออกวันเสาร์หลักหน่วยมีเลขสองนะ ข้อห้าหวยออกเดือนตุลามีเจ็ดมีสอง แล้วข้อเจ็ดสัตตเลขหวยออกวันเสาร์ก็มีเลขสองเป็นธนังนั่นสองน่าสนใจนะสองเป็นตัวชี้เป้าด้วยนะอ่าเนี่ยคราวเนี้ย ก็น่าสนใจอยู่ว่า มันจะไปชี้เป้าตัวไหนนะครับมันจะไปชี้เป้าตัวไหน แล้วข้อแปดนะครับข้อแปดทักษามหารูปนะครับ ทักษามหารูปบอกว่าหวยออกอ่าวันเสาร์นะก็จะมีสามเป็นเดชสองเป็นสีอ่า สามเป็นเดชเป็นมูลละด้วยนะครับแล้วก็สองเนี่ยเป็นสีนะเป็นธนังนะอ่าใช่เป็นธนังด้วยนะครับ แล้วก็ในกาลโยกเนี่ยปีนี้เนี่ยสองเป็นจันทร์เป็นธงชัยนะครับเป็นธงชัย นะก็ถือว่าสองสวยสามสวยนะอ่าเจ็ดก็ยังสวยอยู่นะครับเพราะว่าเจ็ดเป็นวันหวยออก แล้วเจ็ดเนี่ยมันเป็นมนตรีในวันนี้นะครับ เจ็ดเป็นชาตะก็คือ ใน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 อ่า ก็เรียกว่า ของอ่า ของพม่านะครับของพม่านะ แล้วก็ถ้าเป็นกาลโยกของคนไทยก็เจ็ดก็เป็นขุมทรัพย์แสดงว่าเสาออกวันเสาร์เสาเป็นขุมทรัพย์นะอ่าแล้วเสาในอ่าทักษามหารูปเสาก็เป็นมนตรีนะครับเป็นชาตะนะ คราวนี้ข้อเก้าข้อสุดท้าย ดวงไทยนะครับลัคนาย้ายจากราศีมังกรเข้าราศีกุมสามองศากว่านะครับสามองศาสามสิบแปดลิบดาว คำนวณประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับจังหวัดนนทบุรีเสวยเทสาตีเลิกนะครับเป็นเทสาตีเลิก อ่าอันนี้เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่า ช่วงนี้ดาวบาปประเคราะห์ทำงานบ่อยก็คือมีเจ็ดมีสามมีศูนย์ของงวดวันที่สิบหก กันยาออกไปแล้วแล้วก็จะเกิดน้ำท่วมใช่ไหมอ่าทรัพย์สินเสียหายนะครับอ่ามันก็เลยกลายเป็นว่าดาวบาปประเคราะห์ทำงานเพราะว่า ศูนย์กับแปดอยู่ข้างบนเจ็ดก็อยู่ในแกนตั้งฉากกับศูนย์กับแปดแล้วสามเนี่ยก็ตีโกนดังนั้นแล้ว ดาวบาปประเคราะห์จะทำงานบ่อยช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่า อ่า จะรายงานให้ฟังก่อนนะครับว่าดวงไทยเนี่ยลัคนาอยู่ราศีกุมนะ เกาะนวางพิจิกนะครับบ้านเบอร์สามตียางแปด นะครับราศีกุมธนูลักษ์เป็นเลขแปดนะครับ ก็อยู่ นวางศุกร์ราศีตุลตียางห้าราศีธนู ลักทวารสังสะคราวนี้ไม่ใช่สอนแล้วนะไม่ใช่สองอีกต่อไปแล้วนะครับก็จะกลายเป็นเลขหกราศีพฤษภ เวลานาฬิกาสิบห้านาฬิกาสิบห้านาฬิกา ประมาณห้าสิบนาทีเนี่ยนะครับก็จะออกสามตัวบนเนี่ยนะ ก็จะเป็นลัคทวารสังสะเป็นเลขหกนะครับ นะก็จะเกาะ ราศีมีนเบอร์ห้า ตียางเบอร์สี่ราศีกันนะทสมนะก็ไปเกาะ หกราศีตุลแล้วก็ห้าตียางมีนนะครับ พระอาทิตย์จะเกาะ ศุกร์นะราศีพฤษภนะครับพระอาทิตย์อยู่ราศีพฤษภก่อนระวังศุกร์แล้วก็ในตียางอยู่บ้านมังกรเบอร์เจ็ดนะครับ จันทร์ก็อยู่บ้านมังกรเบอร์เจ็ดนะครับ แล้วอยู่ตียางสองเล็งกลับไปที่เจ็ดนะทีนี้ ตรงนี้นี่ก็แค่มันก่อนระวางอะไรตียางอะไรแต่ที่น่าสนใจก็คือจะวิเคราะห์ให้ฟังว่างวดนี้มีดาวที่น่าสนใจนะครับ ตัวที่หนึ่งยังเป็นตัวเดิมก็คือพลูโตนะครับ พลูโตเนี่ยนะครับเป็นโคตรนวางทั้งสามจักร พลูโตทำสามหน้าที่พลูโตหมายความว่ามันเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ยังจะมีบทบาทอยู่ พลูโตแปลว่าเบิ้ลแปลว่าหามพลูโตแปลว่ามาทั้งบนทั้งล่างนะครับดังนั้นแล้วพลูโตอยู่กับเลขอะไร ตัวนั้นจะมาทั้งบนและมาทั้งล่าง นะครับ ข้อที่สอง คราวนี้เนี่ยเกตเนี่ยนะครับ ในราศีจักรเนี่ยมันอยู่คู่กับเสานะครับนะที่ราศีมังกรแต่องศาคราวที่งวดวันที่สิบหกกันยาเนี่ย เกตมันยังไม่เข้าแกนราศีมันเลยยังไม่มีบทบาทแต่คราวนี้เนี่ย เกตเป็นโคตรนวางเหมือนดาวพลูโต เมื่อเกตคือเลขเก้าเป็นโคตรนวางเหมือนดาวพลูโต งวดนี้ มั่นใจฟันธงนะครับว่า เก้ามาแน่นอนนะครับดีไม่ดีเนี่ยนะครับเก้าเนี่ยมันอยู่กับพลูโตเนี่ยนะครับมันจะมาทั้งบนทั้งล่างซะอย่างนั้นด้วยนะครับนั้นแล้ว เก้าถ้าอยู่ในสายรูดคนที่ชอบวิ่งวิ่งเก้าครับนะครับเก้ามาแน่นอนนะครับ แล้วทีนี้ ตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับน่าสนใจมากเลยก็เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยนะครับเราบอกว่า ดาวอะไรก็ตามในนวางจักรถ้ามันอยู่บ้านราศีสิงห์บ้านพระอาทิตย์อาทิตย์ให้แสง คราวนี้นี่นะครับ สามกับเจ็ดนะมันอยู่บ้านพระอาทิตย์ ฉากกันกับศูนย์ฉากกันกับหนึ่งนะหนึ่งสามศูนย์เจ็ดนะครับฉากกันอยู่ในนวางจักรแล้วลัคนาในนวางจักรเนี่ยมันกอดศูนย์ด้วยนะครับ ก็เท่ากับว่าหนึ่งสามศูนย์เจ็ดเนี่ย มันยังจะมีบทบาทไหมนะครับมันจะมีบทบาทไหมก็ต้อง เขาเรียกว่าคอยติดตาม ใกล้หวยออกแล้วก็จะมีโค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมจะฟันธงให้นะครับ เนี่ยคิดดูนะผมให้หวยรายวันนะ ล่วงหน้าไปสามสิบวันนะครับให้กับแอดมินเพื่อให้แอดมินเนี่ยเอาไปโพสต์ทุกเช้า หวยงวดวันที่สิบหกกันยาผมคนเขียนเองอ่ะสามศูนย์เจ็ดนะครับสายรูดสามศูนย์เจ็ดเด่นในวันที่สิบหกกันยาผมก็เห็นชัดๆแต่ผมก็ไม่ซื้อ <laughs> เพราะผมก็กลัวว่าเลขท้ายสามตัวมันเล่นยากเล่นสองตัวผมก็เล่น ตระกูลสองนะครับสิบเก้าประตูผมก็โดนกินเหมือนกันงวดนี้นะครับก็ไม่ได้ตังค์ครับ คราวนี้นี่นะครับ สองมันอยู่บ้านเจ็ดเอาง่ายๆก่อนสองอยู่บ้านเจ็ดร่วมกับเก้าร่วมกับพลูโต นั้นแล้วในตียางสองมันก็วิ่งแทงกลับมาที่เก้ากับพลูโตนะครับมันก็แทงกลับมาที่เก้ากับพลูโตแล้วศุกร์เป็นลัคทวารสังสะในตียางจักรก็กอดเบอร์เจ็ดด้วยนั้นแล้ว ที่เห็นเห็นเลยในงวดนี้นะครับเอาไปแทงก่อนเอาไปซื้อหวยดิจิตอลก่อนก็ได้ก็คือมันมีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์ มีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์นะครับ เจ็ดเก้าศูนย์เนี่ยก็ยังสวยอยู่นะครับยังสวยอยู่ สามก็ยังสวยอยู่นะครับสามก็ยังสวยอยู่ มีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์มีสามนะแล้วทีนี้เนี่ยถามว่าสองเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่ลัคทวารสังสะมันไม่ไปทำหน้าที่แทนพระอาทิตย์และมันก็ยังทำหน้าที่เก่าของมันนะครับที่มันเคยทำมาก็คือมันจะเป็นคนชี้เป้าเลขท้ายสองตัว ผมก็ยังมีความเชื่อว่าเมื่อจันทร์มันชี้เป้าเก้ากับศูนย์ นะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์งวดนี้สวย นะครับงวดนี้สวยมากนะครับและไอ้เจ็ดเนี่ยนะครับ นะผมก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ข้างบนแล้วเก้าเนี่ยมาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยข้างบนก็น่าจะมีเจ็ดมีเก้านะครับน่าจะมีเจ็ดมีเก้านะครับ แล้วเราอาจจะเอาหกผสมก็ได้นะ ก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนอยู่ในเขาเรียกว่าอะไร หวยรัฐบาลนะครับไม่สามารถจริงๆถ้ารู้นี่ผมก็รวยเองคนเดียวนะครับหรือไม่ก็ต้องทำแบบคนอื่นที่เขาทำกันนะครับก็คือเก็บคนละหมื่นบาท นะเป็นหวยซอง วี ไอ พี ใครอยากได้แบบเจ๋งๆตัวเดียวนะจ่ายผมมาหมื่นบาทผมให้เลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่กล้าทำมันบาปกรรมครับผมไม่ทำนะครับคนอื่นเขารวยกันไปแล้วนะครับเขาทำแล้วรวยแล้วแล้วก็เจ๊งไปเรียบร้อยแล้วหมอดูพวกนั้นก็สาบสูญไปจากวงการเรียบร้อยแล้วแต่เราไม่ทำเพราะว่าเรา เหมือนกับว่าเราตั้งใจไว้แล้วนะครับว่าจะเอาวิชาโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ มาคำนวณตัวเลขนะครับในความเป็นไปได้ที่น่าจะเป็นเนี่ยแล้วก็มาแชร์กันมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับคนที่เดือดร้อนเรื่องเงินคนที่มีหนี้มีสินนะครับตกงานไม่มีงานทำนะครับค้าขายไม่ดีเงินทองไม่พอใช้เนี่ยนะครับมันหมุนไม่ทันเนี่ยก็เอาตรงนี้นะครับเรียกว่าเป็นขวัญใจคนจนคนจนเนี่ยนะครับเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นนะครับแต่สังเกตนะครับว่าตอนนี้เนี่ยหุ้นตายกันหมดยกลังนะครับไม่มีใครเหลือเลยนะครับก็เหลือแต่หวยของเราท่านเองที่ยังพอ ยังพอไปได้นะครับเพราะเราก็ไม่ได้เล่นเยอะนะครับเราก็แทงพอเป็นกระสายนะให้ให้มันมีความชุ่มชื่นใจทุกๆสิ้นเดือนทุกๆกลางเดือนนะครับเอาไว้ลุ้นนะครับเอาไว้ลุ้น ก็สรุปนะครับว่า งวดนี้ฟันธงอีกเหมือนกันนะครับว่ามันยังมีเจ็ดมีศูนย์มีเก้ามีสาม นะมีเจ็ดมีศูนย์มีเก้ามีสาม นะสี่ตัวเนี้ยนะครับ แล้วที่บอกว่าศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์เนี่ยมันจะน่าจะลงล่าง แล้วเก้าเนี่ยมันจะขึ้นไปข้างบนไปร่วมกับเจ็ดนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับว่า ถ้าคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามของผมเนี่ยนะครับ ก็ช่วย บอกต่อๆกันไปนะครับว่าห้อง Ajarn Kitti นะครับไม่หวังผลกำไรนะครับแล้วไม่ค้ากำไรเกินควรไม่หลอกลวงนะครับเราก็ ไม่เหมือนกับคนอื่นเขานะครับว่ามีข่าวลือนะครับว่ามีข่าวลือว่า ช่อง Ajarn Kitti ปิดเว็บหนีไปแล้วนะครับ Ajarn Kitti ต้องมานั่งชดใช้นะแทน เจ้ามือหวยเพราะเจ้ามือหวยปิดเว็บหนีไปแล้วนะครับก็มีคนลือถึงขนาดนั้นแต่ไม่จริงนะครับ ห้องหวยที่ผมเป็นคนเปิดเนี่ยนะครับ ข้อที่หนึ่งผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย กับห้องหวย นะครับ คนที่ผมเปิดห้องหวยเนี่ยนะครับไปแทงกับแอดมินแอดมินเป็นแค่คนรู้จักกันนะครับแต่ก็ตามได้ครับไม่โกงครับนะเวลาที่มีปัญหาเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าทวงถามผ่านผมได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่า อ่าบางครั้งเนี่ยนะ โพยมันมีเป็นร้อยอะนะมันก็เลยไม่สามารถที่จะ ออกหวยออกสี่โมงเย็นเนี่ยห้าหกโมงเย็นก็จะเอาตังค์แล้วเนี่ยมันไม่ทันนะครับมันต้องตรวจก่อนนะครับมันก็เป็นข้อที่ว่าจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งแต่ประการันตีได้นะครับว่าข่าวลือที่บอกว่าหวย Ajarn Kitti เนี่ยนะครับจะต้องมาชดใช้แทนแล้วก็จะมือปิดเว็บไปแล้วเนี่ยไม่มีนะครับนะอย่าไปเชื่อนะครับของผมก็ยังอยู่ดีมีสุขห้องหวยของผมห้าหกห้องก็ยังทุกคนก็ยังอยู่ดีมีสุขอยู่ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมบอกก่อนนะครับว่าการแทงหวยนี่นะครับติดต่อแอดมินเองนะครับผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรผมมีหน้าที่อย่างเดียวเท่านั้นเองที่ว่าเขาขอร้องแอดมินเขาขอร้องให้ผมเนี่ยเป็นคนที่สร้างห้องหวยขึ้นมาให้เขาแล้วก็ให้ตัวเลขแล้วก็หาสมาชิกผมก็ได้ค่าเหนื่อยนิดหน่อยนะครับเป็นการที่ว่าตัวเราเองเนี่ยนะก็มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นอาจารย์สอนโหราศาสตร์ก็เราก็เป็นคนที่ เหมือนกับว่าเราก็ตรงไปตรงมานะครับเราเป็นคนซื่อสัตย์เราไม่โกงนะครับแต่ว่าถ้าพูดว่าเราเป็นเจ้ามือหวยเองหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเราไม่ได้เป็นเจ้ามือหวยเองนะครับเราแค่ ช่วยเขาเปิดห้องหวยนะเพราะว่าเรามีช่อง YouTube อยู่แล้วนะครับนั้นแล้วอัตราเสี่ยงนะครับก็ยังดีกว่าเพราะว่าคุณแทงในเว็บไซต์เนี่ยคุณไม่เห็นหน้าเขานะครับคุณไม่รู้จักเขาเขาจะ ปิดเว็บหนีเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะเขาก็หลอกล่อว่าจ่ายมากกว่าคนอื่นนะครับแต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยถ้าถูกเยอะๆขึ้นมาเขาปิดเว็บหนีไม่มีใครรู้จัก แต่ของผมนี่เห็นหน้าเห็นตานะครับนะเห็นหน้าเห็นตาเวลามีปัญหาทวงถามมาทางผมผมก็ทวงถามให้ได้อยู่นะครับไม่มีหนีไปไหนครับนะอันนี้ก็ เป็นการแก้ข่าวลือนะครับว่าคนที่ชอบใช้ชื่อซ้ำกับคนอื่นนะครับแล้วก็มาหลอกลวงเนี่ยนะครับก็อย่าไปเชื่อของผมเนี่ยนะครับ Ajarn Kitti ต้องมีแอดโตนะครับกิตติแอสโตรช่อง YouTube นะครับเป็นภาษาอังกฤษด้วยเป็นภาษาไทยด้วยนะครับนะนั้นแล้วของผมนี่เป็นอาจารย์สอนโหราศาสตร์อยู่สมาคมโหราศาสตร์ทั้งหมด สามสี่ สมาคมนะมากับยี่สิบ ปีแล้วนะครับก็ถือว่าเราเป็นคนที่ทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมและพี่น้องคนยากคนจนนะก็จะได้มี ช่องทางทำมาหากินเพิ่มขึ้นมาอีกช่องทางหนึ่งนั่นเองไม่มีนอกไม่มีในอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องมาจ่ายค่าสมาชิกนะไม่ต้องมานั่งให้เงินผมผมบอกหลายครั้งแล้วนะครับว่า ถ้าท่านชอบผมรักผมนะดูช่องของผมเนี่ยดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่าเลื่อนไปเลื่อนมานะครับอย่าเลื่อนไปเลื่อนมาแค่นี้ผมก็ได้เงินจาก YouTube แล้วเพราะว่า YouTube เขาจะรู้เลยนะครับว่าเข้ามาแป๊บเดียวก็ออกไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเข้ามาแล้วดูจนจบมีกี่เปอร์เซ็นต์แต่ส่วนใหญ่นี่นะครับสมมติว่าเทปมันสิบนาทีเนี่ยดูถึงเจ็ดนาทีกว่าเองก็ออกไปเกือบหมดแล้วเพราะว่าทุกคนจะไม่ฟังข้อสรุปที่ผมสรุปตอนท้ายนะครับก็ได้ตัวเลขแล้วก็หนีนะครับก็ไม่เป็นไรครับนะเราทำเพื่อประโยชน์นะเพื่อความสุขของประชาชนอยู่แล้วนะครับนะรักผมชอบผมข้อที่หนึ่ง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมข้อที่สอง อดทนนะครับดู YouTube ผมให้จบแล้วค่อยกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็จะได้เงินตรงนั้นผมก็มีความสุขแล้วจะได้มีกำลังใจที่จะทำงานเพื่อกับส่วนรวมนะฮะแล้วก็ประชาชนทั่วไป แล้วก็คนที่มีปัญหานะครับมีปัญหาเรื่องชีวิตนะครับอยากดูดวงนะก็โทรหาผมได้ครับเอาเบอร์ใหม่แล้วกันนะครับจะได้ add ไลน์ได้ด้วยแล้วโทรไลน์ไม่เสียตังค์ก็คือ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม แปด สอง เก้า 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 อีกครั้งนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม แปด สอง เก้า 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 นะครับดูดวงทำดวงพิชัยสงครามซื้อวัตถุมงคลนะครับติดต่อผมได้ที่เบอร์นั้น add ไลน์กันมานะครับก็วันนี้รบกวนเวลาของสมาชิกเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวใกล้ๆวันหวยออกก็จะมีโค้งสุดท้ายมาสรุปตัวเลขให้ท่านฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามใจเย็นๆดู YouTube ให้จบนะครับแล้วค่อยกดไลค์กดแชร์แค่นี้ผมก็สาธุแล้วครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ